เขาสร้างอะไรกัน สามมือ อ๋อครับ อ๋อครับ โอ้ แต่พื้นที่วัดก็ใหญ่เนี่ย10 ไร่ได้ไหมเนี่ย64 ไร่โอ้โห
ขอนอบน้อมแด่องค์พระรัตนตรัย
64 ไร่
มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อ๋อ
นมัสการ
คลองมหานาคคือคลองแสนแสบ
ใน พระบรมบรรพตภูเขาทอง
โอ้ถึงแล้วเนี่ย
อนุโมทนากับเหล่าเทพเทวดาทั้งปวง
แล้วนะครับ 344 ขั้น
ที่ปกปักรักษา ในพระบรมบรรพตภูเขาทอง ทั้งปวงนี้
ห้ามถอดรองเท้า
ขอให้การต้อนรับ
ห้ามถอดเลย
อนุโมทนากับคณะเจ้าภาพทุกส่วน มหาอุบาสกหญิงอุบาสิกา กัลยาณมิตร สุขในพระเดชพระคุณ พระธรรมโพธิมงคล
เข้าไปข้างในกันนะครับ
เป็นบรรยากาศที่
สวัสดีครับพี่ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ ได้นะครับ นี่นะครับเรากำลังเดินทางขึ้นสวรรค์นะครับ
เป็นบรรยากาศที่เป็นความศรัทธาแด่พระบรมบรรพต พระบรมสารีริกธาตุ
ทางจะพอดีพอดีตัวหน่อยนะครับ
การได้ประกอบพิธีถวาย สักการะ
อ๋อสวัสดีครับ
นมัสการพระบรมสารีริกธาตุเนี่ย บัดนี้ร่มบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ องค์เจ้าวาดวัดสะเกศพระธรรมโพธิมงคลเมตตาธรรมมาแผ่บารมีไพศาลให้ในบัดนี้แล้ว
มี
เป็นบรรยากาศที่งดงามนะต้องกราบขอบพระคุณอนุโมทนา พระครูปลัดพุทธิวงศ์วรวัฒน์ องค์ผู้ช่วยเจ้าวาดที่ เมตตาธรรม กำกับดูแลความเรียบร้อยความงดงามในพิธีการ พร้อมที่จะประกอบพิธี นมัสการพระบรมสารีริกธาตุบวงสรวงห่มผ้าแดง
นี่นะครับ ท่าน
ผู้ใหญ่
ให้การต้อนรับอนุโมทนากับท่านชัชชาติสิทธิพันธ์ครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เป็นที่อนุโมทนาครับ
ยังครับ
ชื่นชมใน
ยังไม่มาครับ
การทำงานอย่างหนักของท่านผู้ว่า นอกจากดูแลเป็นพ่อเมืองกรุงเทพแล้วก็ยังทำหน้าที่ความเป็นพุทธศาสนิกชนด้วยครับ ผู้ว่ายังเปล่งวาจามาบอกว่าโอ้ครบถ้วนน่าอนุโมทนา เป็นที่ประทับใจครับ
มียิ่งใหญ่นี่มันสาธุครับ
เพราะฉะนั้นในนามของคณะสงฆ์วัดสะเกษจึงฝาก แรงศรัทธาของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับ มานมัสการองค์พระบรมบรรพตบ่อยๆ
ครับ เป็นไงบ้างครับอาจารย์
เดี๋ยวเราก็คงอยู่แค่นี้ก็ได้นะจะได้
เรียนเชิญญาติโยมสาธุชนทุกท่าน
ก็เดี๋ยวส่งใจมาด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราเป็นตัวแทนทำบุญให้นะ
ครับ วันนี้
กี้เดินรอบนึงแล้ว
อนุโมทนา
ครับเดี๋ยวขออนุญาตพาชมบรรยากาศรอบๆนะครับ
แด่ท่านพลเอกชลทิศ ชูสวัสดิ์